ติดตามรอบวันทันเหตุการณ์กันต่อนะคะ สมาคมโรงสีข้าวไทยนั้นได้ออกมาระบุว่าสาเหตุหลักที่รัฐบาลนั้นจ่ายเงินในโครงการรับจำนำข้าวล่าช้า เป็นเพราะว่าการรับจำนำในราคาที่สูงกว่าตลาดนะคะ และก็ส่งผลกระทบต่อการค้าข้าวทั้งระบบด้วย โดยสมาคมนั้นยังมีคำแนะนำไปถึงรัฐบาลใหม่นะคะว่าควรที่จะยกเลิกโครงการรับจำนำแล้วหันไปอุดหนุนปัจจัยการผลิต เรื่องของการประกันราคา เพราะว่าจะสามารถช่วยประหยัดงบประมาณได้ 10-30% ค่ะ นายนิพนธ์วงศ์ตระหง่านนายกกิตติมศักดิ์สมาคมโรงสีข้าวไทยบอกว่าปัญหาโครงการรับจำนำข้าวที่จ่ายเงินให้กับชาวนาล่าช้า สะท้อนให้เห็นถึงการบริหารจัดการของรัฐบาล ที่ตั้งราคารับจำนำข้าวสูงกว่าราคาตลาดถึง 50% ทำให้ไม่สามารถระบายข้าวได้ เพราะปัจจุบันราคาข้าวในตลาดโลกอยู่ในช่วงขาลงจากผลผลิตข้าวและพืชอื่นๆที่ใช้บริโภคแทนข้าวได้ อย่างเช่นข้าวโพด ข้าวสาลี ที่มีปริมาณมากทำให้ราคาข้าวในตลาดโลกลดลง ขณะเดียวกันราคาข้าวที่ลดลงก็จะกระทบกับการจำหน่ายข้าวในรูปแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G ของรัฐบาล เพราะราคาข้าวในสต็อกของไทยแพงกว่าข้าวของประเทศอื่นๆทำให้คู่ค้าชะลอการซื้อหรือหันไปซื้อจากประเทศอื่นๆแทน นายนิพนธ์มองว่าการเลือกตั้งครั้งใหม่ชาวนาส่วนใหญ่มีความเข้าใจและยอมรับความจริงแล้วว่าการรับจำนำข้าวในราคาสูงกว่าราคาตลาดมากทำให้มีปัญหาในทางปฏิบัติ แม้บางส่วนอยากให้รัฐบาลดำเนินนโยบายรับจำนำข้าวต่อไป แต่ก็จะยอมปรับลดราคารับจำนำข้าวเหลือตันละ 10,000 บาทเท่านั้น แต่ขอให้รัฐบาลจ่ายเงินให้ตรงเวลา คือหลังจากได้รับใบประทวนภายใน 7 วัน สมาคมโรงสีข้าวไทยยังมีข้อเสนอแนะด้วยว่าในทางปฏิบัติหากโครงการรับจำนำข้าวดำเนินต่อไป ก็จะสร้างความเสียหายต่อทั้งสถานะการคลังและคุณภาพข้าวของไทยที่ลดลง จากความพยายามปลูกข้าวอายุสั้น หรือมีการปลอมปนของข้าวที่ส่งออก ดังนั้นรัฐบาลชุดต่อไปต้องยกเลิกโครงการรับจำนำข้าว แล้วหันมาช่วยเหลือเกษตรกร ด้วยการอุดหนุนปัจจัยการผลิตที่ราคาตันละ 2,500 บาท หรือใช้การอุดหนุนโดยจ่ายส่วนต่างจากราคาตลาด ซึ่งจะทำให้รัฐบาลประหยัดงบประมาณที่ใช้ในการอุดหนุนราคาข้าวให้กับชาวนาได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 30% และหากใช้เงินเฉพาะการอุดหนุนปัจจัยการผลิต รัฐบาลจะใช้เงินเพียง 10% ของโครงการรับจำนำข้าวเท่านั้นค่ะ
ชาวอียิปต์ลงประชามติสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยคะแนนกว่า 98% นะคะถึงแม้ว่ากลุ่มขั้วอำนาจเก่าซึ่งเคร่งศาสนาอิสลามจะคว่ำบาตรก็ตาม คณะกรรมการการเลือกตั้งของอียิปต์ประกาศผลประชามติเพื่อรับรองร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยชาวอียิปต์ร้อยละ 98.1 ลงมติสนับสนุนรัฐธรรมนูญถึงแม้ว่าจำนวนของประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์มีเพียงร้อยละ 38.6 จากจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดกว่า 53 ล้านคนซึ่งน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างขึ้นโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญและคณะทหารที่ยึดอำนาจอดีตประธานาธิบดีโมฮัมหมัดมอร์ซีในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วการลงประชามติครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นการรับรองความชอบธรรมของการยึดอำนาจ ถึงแม้ว่ากลุ่มภราดรภาพมุสลิมของอดีตประธานาธิบดีมอร์ซีซึ่งชนะการเลือกตั้งครั้งที่แล้วจะคว่ำบาตรการลงประชามติและเกิดความรุนแรงอย่างต่อเนื่องจนทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายคนแต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดกลับได้รับการสนับสนุนจากประชาชนชาวอียิปต์เนื่องจากว่ามีความเป็นเสรีนิยมมากกว่าโดยมีบทบัญญัติเช่นการรับรองให้ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติแต่ให้สิทธิชายหญิงรวมทั้งคนทุกเชื้อชาติทุกศาสนาเท่าเทียมกันนอกจากนี้ยังลดอำนาจของประธานาธิบดีโดยให้สามารถดำรงตำแหน่งได้เพียง2วาระวาระละ4ปีรวมทั้งให้อำนาจรัฐสภาถอดถอนประธานาธิบดีได้ด้วย การที่ชาวอียิปต์สนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงเป็นการปฏิเสธการปกครองประเทศในแนวทางเคร่งศาสนาของอดีตประธานาธิบดีโมฮัมหมัดมอร์ซีและกลุ่มภราดรภาพมุสลิมนอกจากนี้ประชามติของชาวอียิปต์ยังอาจจะเปิดทางให้พลเอกอับเดล ฟัตตาอัลซีซีผู้นำกองทัพที่ยึดอำนาจประธานาธิบดีมอร์ซีก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปโดยพลเอกอัลซีซียอมรับว่าพร้อมลงสมัครชิงเก้าอี้ผู้นำอียิปต์หากประชาชนเรียกร้องและได้รับอนุญาตจากกองทัพค่ะ
กลุ่มตาลิบันได้ออกมาอ้างความรับผิดชอบในการก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายที่เกิดขึ้นที่ภัตตาคารในกรุงคาบูของอัฟกานิสถานนะคะขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดนั้นเพิ่มขึ้นเป็น 21 ศพแล้วค่ะ ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุระเบิดฆ่าตัวตายโจมตีภัตตาคารทาเวอร์นาดูลิบันในกรุงคาบูของอัฟกานิสถานเพิ่มขึ้นเป็น 21 ศพแล้วผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวต่างชาติจากยุโรป อังกฤษ รัสเซีย และแคนาดา รวมทั้งนายวาเบล อับดุลลา ชาวเลบานอนวัย 60 ปี หัวหน้าสำนักงานกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ประจำอัฟกานิสถานด้วย และมีเจ้าหน้าที่พลเรือนของสหประชาชาติหรือ UN เสียชีวิตอีก 4 คน มือระเบิดฆ่าตัวตายซึ่งมีทั้งหมด 3 คนได้ลงมือก่อเหตุขณะมีผู้นั่งรับประทานอาหารเต็มภัตตาคาร โดยมือระเบิดนั้นเดินเข้าไปตรงประตูทางเข้าและปลดชนวนระเบิดได้สำเร็จคนหนึ่ง แต่อีก2คนนั้นถูกตำรวจยิงเสียชีวิต ก่อนที่จะมีการก่อเหตุ จากนั้นนะคะก็มีมือปืนอีก2คนบุกเข้าไปกราดยิงผู้คนในภัตตาคาร และเกิดการยิงต่อสู้กับกองกำลังรักษาความมั่นคงอยู่นาน 20 นาที ด้านกลุ่มตาลิบันออกมาอ้างความรับผิดชอบ โดยโฆษกตาลิบันระบุใน Twitter ว่าเป้าหมายการก่อเหตุครั้งนี้คือการสังหารเจ้าหน้าที่ต่างชาติในอัฟกานิสถาน เพื่อแก้แค้นการโจมตีทางอากาศ ซึ่งสังหารพลเรือนไปหลายคนในจังหวัดปาวานเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ โดยเหตุระเบิดครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุรุนแรงที่สุดในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ต่างชาติคนสำคัญหลายคนเสียชีวิต ล่าสุดเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของอัฟกานิสถานหลายคนถูกสั่งปลดเพื่อสอบสวนถึงความหละหลวมในมาตรการรักษาความปลอดภัย
พักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกีฬาและบันเทิงค่ะ